สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 มีโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้นจำนวน 233 โรงเรียน ประกอบไปด้วยโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน 76 โรงเรียน และในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เราได้บริหารจัดการโดยใช้หลักธรรมาภิบาล การจัดการศึกษาโดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และมีการขับเคลื่อนโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน นอกจากนั้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 มีการจัดตั้งชมรมโรงเรียนขนาดเล็ก เพื่อช่วยเหลือกันในการขับเคลื่อนคุณภาพทั้งวิชาการและการบริหารงานบุคคลของชมรม ที่ผ่านมานั้นทำให้มีความโดดเด่นทั้งในด้านวิชาการ และมีทีมงานที่เข้มแข็ง
ครับสำหรับรูปแบบในการขับเคลื่อนโรงเรียนขนาดเล็กนั้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ได้ใช้รูปแบบสุรินทร์ 3T ครับซึ่งได้มีการ วิเคราะห์ภาพบริบททั้งภายในและภายนอกของเขตพื้นที่แล้วนะครับพบว่า โรงเรียนขนาดเล็กนั้นเป็นโรงเรียนที่ยังขาดทั้งเรื่องของงบประมาณเรื่องของสื่อเทคโนโลยีและที่สำคัญคือครูนั้นยัง ไม่ตรงในวิชาเอกของคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และก็ภาษาอังกฤษนะครับซึ่งเป็นวิชาเอกที่มีการทดสอบในระดับชาตินะครับดังนั้นเขตพื้นที่จึงมีการได้จัดทำแผนงานโครงการที่ส่งเสริมพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กดังนี้นะครับ 1. มีการนิเทศติดตามประเมินผลเรื่องของแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ โดยมีการประเมินแผนว่ามีคุณภาพระดับใด และก็มีการนิเทศให้ความรู้ มีการวัดผลประเมินผล มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงการที่ประสบความสำเร็จวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของสถานศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็กนะครับนอกจากนี้เรายังมีโครงการในการส่งเสริมพัฒนาครูให้มีความสามารถในการจัดกระบวนการเรียนรู้นะครับทั้งเรื่องของการ ออกแบบการเรียนรู้การเขียนแผนการจัดการเรียนรู้การสร้างสื่อนวัตกรรม การวัดผลประเมินผลการเขียนรายงาน ผลการสอนนะครับตลอดทั้งโครงการ ที่ใช้ในการ แก้ไขและพัฒนาของผู้เรียนให้มีคุณภาพมีสมรรถนะมีทักษะและก็มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ซึ่งทั้งหมดนี้เรายังมีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งเรื่องของแผนงานโครงการทั้งเรื่องของผลงานของครูนะครับ ที่เขตพื้นที่นะครับ นอกจากนี้เรายังมีโครงการที่สำคัญคือโครงการห้องเรียนคุณภาพ ที่ส่งเสริมให้คุณครูนั้น สร้างห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนที่มีคุณภาพทั้งเรื่องเรียนนะครับในทุกมิตินะครับมีการประเมินผลในระดับเครือข่ายโรงเรียนนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีโครงการ คลังสื่อ ทั้งเรื่องของคลังสื่อเทคโนโลยีคลังสื่อของ DLTV สื่อ 60 พรรษาให้โรงเรียนได้นำไปใช้นะครับ นอกจากนี้นะครับทางเขตพื้นที่นั้น ยังได้อาศัยความร่วมมือของเครือข่ายในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายการจัดการศึกษานะครับ เครือข่ายของชมรมโรงเรียนขนาดเล็กทั้งกตบนนะครับ ช่วยกันขับเคลื่อนคุณภาพนิเทศติดตามสร้างขวัญกำลังใจให้กับครูบุคลากรในโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ครับจากการดำเนินการดังกล่าวนั้น ส่งผลให้เกิด 3 คุณภาพดังนี้คือ คุณภาพผู้เรียน คุณภาพวิชาการ และคุณภาพชีวิต
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 เรายังคงมุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็ก ให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ เพื่อความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และจะส่งเสริมสนับสนุน ขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกมิติ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับโอกาสที่เท่าเทียม และเรียนดีมีความสุขต่อไป